สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้บ่คะว่าทุกวันหยุดเปรี้ยวสินั่งอยู่มุมนี้ สามีก็สิมาชวนไปเฮ็ดพิซซ่า โอเคค่ะ เฮ็ดพิซซ่าเสร็จแล้วเปรี้ยวบ่อยากกิน ก็เอามาเสิร์ฟถึงที่ค่ะเพื่อนๆ เอามาให้ซิม ซิมให้ผมแหน่อ่ะ มื้อหลังอีกค่ะ ก็ไปเฮ็ดขนมมาอีก ที่รักมากินเป็นเพื่อนผมแหน่ ก็ยังว่าบ่อยากบ่อยาก มากินนำกัน มากินเป็นเพื่อนผมแหน่ โอเค ซิมนิดเดียวโอเคนะ โอเค เพื่อนๆ ชวนแต่ข่อยกิน มื้อใดก็ชวนแต่ข่อยกิน เจ้าคิดว่าข่อยสิจ่อยหรือข่อยสิอ้วน เบิ่งแค่มือผัวอั่นข่อยดูล่ะจ้ะ เพื่อนๆ เฮ็ดอุ่นปุ่มอยู่ เพิ่นแค่ๆเพิ่นก็อ้วนก็เพราะญ้อนว่าเพิ่นกินนี่ล่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่มาอยู่กับข่อยนี่นะ น้ำหนักเพิ่นก็ขึ้นมายี่สิบโล ปานนั้นเพิ่นก็ยังสิชวนแต่ข่อยกินอยู่ พยายามลดน้ำหนักน้ำหนักสามี ก็นับมื้อแต่น้ำหนักขึ้น <laughs> แล้วนางก็เสิร์ฟแต่ของกิน เพื่อนๆในวงการของดิฉันรู้ดีทั้งนั้น สามีนี่เสิร์ฟเช้าเสิร์ฟแลงก็จักว่าเสิร์ฟอิหยัง ย้านแต่เมียจ่อย บ่ของคาวก็ของหวาน นี่ค่ะ ซิมต้องซิมค่ะ ทุกอย่างก็ต้องซิมเป็นเพื่อนกัน ถ้าบ่ซิมก็เครียด อ้าว โอ้เนาะ เอาจ้ะ กินเป็นหมู่กันเนาะ เดี๋ยวเขาสิว่าเรื่องมาก แม่นบ่พี่น้อง ตามใจเพิ่นซะ วิดีโอที่ทำขึ้นมานี่ก็ทำเพื่อความสนุกจ้ะเพื่อนๆ ก็บ่อยากให้เพื่อนๆได้เครียด ก็ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีเด้อจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ